สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนผลฟาร์มทุกๆ50เวลในกาพีซ แล้ววันนี้ผมจะมาช่วยใคร เปลี่ยนผลฟาร์มทุกๆ50เวลแล้วใครจะมาช่วยผมเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวเพื่อนผมจะมาช่วยนะครับ
เย็ดแม่มีเฮียตู ไอเฮียตู
เปิดตัวมาอย่างนี้เลย ขอโทษที่มีคำหยาบนะครับทุกคน
คลิปนี้มีคำหยาบเด็กสมควรที่จะดู
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาก็กูเป็นคนไง
งั้นมีใครเป็นเด็กแว้นไหมไม่ใช่ เดี๋ยวเพื่อนผมจะสุ่มผลมาให้นะครับ
โอ้ขอให้ได้บทบอม
ไม่
ใครไม่กดติดตามขอให้เลียวบอยไม่น้องข้างตูดมือ
ใช่
ใครไม่กดติดตามขอให้บอยเป็นเกย์
ใครไม่กดติดตาม เดี๋ยววันนี้ FBI จะไปหาคุณ
ใครไม่กดติดตามอาบูดาบีกับ MLGTV จะไปนอนข้างตูดมึง
ใช่ มันกำลังจะยังไง
หัวสายฟ้าอีกแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
แอดมิน แอดมิน แอดมินใช่มันคือแอดมินครับทุกคน คนนี้คือแอดมิน
ซึ่งกันหมดเลย
ซึ่งผมยังไม่รู้เลย ยอกยาวผมรู้ เพราะว่า ID นี้
อยากได้บทอะไร
ID นี้ผมจะไม่แจกนะครับ ผมจะฟาร์มแล้วผมจะไม่แจกนะครับยอกยอกมันจะแจกด้วยนะครับ ใครคอมเมนต์คนแรกเดี๋ยวผมให้นะครับ เพื่อนผมเดี๋ยวมาแล้วนะครับ
โอ้กูหยุดไม่ได้กูจะตาย
เพื่อนผมมาแล้วนะครับ เพื่อนผู้ดูสัตว์ผู้ดูแหลกแหลก โอ้หมดสายฟ้า
เอากิน
กินเลยใช่ไหม
กินเลย
กินเลยไปฟาร์มกันเลยครับทุกคน
มึงฟาร์มคนเดียวกูไม่ช่วยเพราะ damage กูตัน โอ้ดูไอ้กูสิครับ
ว้าวผลฟาร์มแม่งผลสายโลเกียได้ปะเนี่ย
ตอนไปตอนย้ายขอเลยไอ้ตูด
ไอ้ตูดเมิก ตอนนี้ผมก็จะเลเวล10แล้วนะครับทุกคน เอาแล้วเพื่อนผมเขาออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องฟาร์มเองนะครับ แป๊บนึงนะครับ อัพ stat แป๊บ แต่แล้วใครจะส่งผลให้ผมล่ะ แต่ก็นานนะ โอ้ยสุ่มครั้งแรกได้ผลสายฟ้าเลยผมเนี่ย สุ่มได้ผลสายฟ้า คือ ก็บอกว่ายังไม่ว่างนะครับเขาจะอัดคลิป แต่ถ้าเขาว่างเขาจะมาสุ่มผลให้ผมเขาบอกเนี่ย เดี๋ยว ผมมันจะมีต่อเป็น part เป็น part นะครับหนึ่งคลิปผมจะทำให้เพิ่มขึ้นทีละ10เวลครับ โอเคไหมครับเข้าใจไหมครับ โอเคกันนะครับบริษัทโอ้ยโทษทีนะครับที่มีคำหยาบขอโทษทีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับไปทำคลิป Free Fire แล้วนะครับโอเคไหมครับ3 2 1นี่แน่ จาก50เวลกลายเป็น10เวลได้ป่ะเนี่ย เดี๋ยว ผมไม่ไหวครับเพราะว่า มอนตีอย่างแรง เอ้ยไม่ใช่มันตีผมไม่เข้านี่หว่า ก็คือมอนมันอะ ค่อนข้างที่จะอยู่ห่างกันพอสมควรแหละ แล้วก็ มอนพวกเนี้ย บางทีมันก็จะอืดเอ้ยมันอืดใช่มันอืดมากเลย ซึ่ง skill ก็ cooldown ช้ามากเลยผมอยากให้ แอดมิน map นี้ช่วยแก้ไข skill ของทุกผลด้วยนะครับเพราะว่า cooldown แต่ละผลนานมาก แล้วผมก็อยากจะบอกว่า สุ่มผลลดราคาหน่อยได้ไหมครับ ผมไม่มีตังค์สุ่มครับได้ไหมครับ สุ่มสัก คือผมต้องการ แบบ ตังค์สุ่มผล แต่ผมไม่มีตังค์ครับคือแบบเนี้ยผมจะทำคลิปแบบเนี้ยมันยากครับทุกคนรู้ไหม ถ้าใครเห็นก็อย่าลืมแชร์ไปให้กับ แอดมินด้วยล่ะพี่อะไรสักอย่างเนี่ยแหละลืมชื่อพี่ฮาอะไรเดี๋ยวโดนตี เดี๋ยวโดนตีไม่หมาย เนี่ยพี่คนเนี่ย แชร์ไปให้พี่คนนี้เขาดูด้วยแล้วก็ไปบอกพี่คนนี้ด้วย ว่า ปรับราคาการสุ่มผลหน่อยนะครับหรือไม่งั้นก็ สร้างร้านขายผลแถวๆนี้ก็ได้รู้ไหมครับเพราะว่าผมอะ กำลังที่จะ ทำคลิปแบบนี้แหละแต่มันทำยากรู้ไหมครับ คือ ผมก็เล่นไอดีหลักไม่ได้นะครับเพราะว่าผมมีมือถือแค่เครื่องเดียวผมจะเอาไอดีหลักผมมาสุ่มก็ไม่ได้นะครับ ผมทำคลิปแบบเนี้ย มันก็ยากนะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกัน อย่าลืมกดไลค์ด้วยละ บ๊ายบายทุกคน เจอกัน